สวัสดีค่ะทำไมเรื่องบางเรื่องต้องเก็บเป็นความลับทั้งที่มันเป็นความรักของคนสองคนทำให้บานปลายกลายเป็นโศกนาฏกรรม กลับมาที่เรื่องพาฝันปั้นรักกันต่อค่ะ ครั้งหนึ่งเพจเคยมีคนไข้ที่มักจะฝันเห็นตัวเองอีกคนที่คอยตามมาทำร้าย ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง คนไข้คนนั้นเคยมีปัญหากับคนขับรถบรรทุกมาก่อน พระเอกถึงวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะคนไข้เอาปัญหานั้นเก็บมาคิดจนหลอน และการมาพบพระเอกทำการบำบัดมันก็คือการได้ปลดปล่อยความกดดันในการทำงานของเขาเอง แต่ระหว่างที่คนไข้คนนั้นกำลังจะกลับบ้านเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเขาถูกรถชน และคนขับรถคันนั้นก็คือคนขับรถบรรทุกที่เคยมีปัญหากับเขานั่นเอง และพระเอกเองก็อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นด้วย หลังจากที่ซันซานเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจิตสำนึก เธอก็เห็นภาพที่โจนักร้องดังคนนั้นแอบจับมือเธอไว้ แต่ซันซานกลับย้ำกับตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพที่เธอคิดขึ้นมา ในมโนสำนึกซันซานกำลังทะเลาะกับตัวเธออีกคน ซันซานไม่กล้ายอมรับกับตัวเองว่าเคยไปดูหนังกับโจและตกลงที่จะคบกัน ซันซานยังเห็นภาพของบ้านหลังหนึ่งที่จิตใต้สำนึกของเธอบอกว่าเป็นบ้านของโจ และตัวเธอก็มานั่งฟังเขาเล่นดนตรีอยู่บ่อยๆ จิตใต้สำนึกยังบอกอีกว่าเธอกับโจเคยเลี้ยงหมาด้วยกันหนึ่งตัว และตอนนี้มันก็อยู่บนชั้นดาดฟ้า ทางเหตุที่กำลังคุยอยู่กับโจนักร้องชื่อดังคนนั้น ที่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะความสนิทสนมและใกล้ชิด ตัวโจเองก็ดีกับซันซานเพราะเธอเป็นแฟนคลับของเขา ถึงทำให้ซันซานเข้าใจผิดคิดไปเอง นางเอกถามหาหลักฐานที่บ่งบอกว่าซันซานตามมารังควานโจบ่อยๆ ผู้จัดการถึงเอาคลิปที่ซันซานพยายามจะเปิดประตูเข้าบ้านเก่าของโจมาให้ และเพราะโจทำตัวมีพิรุธทำให้นางเอกรู้สึกสงสัย กลับมาที่ซันซานที่ตอนนี้จิตใต้สำนึกของเธอพาเธอมาที่ที่เคยเลี้ยงหมาเอาไว้บนชั้นดาดฟ้า แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ซันซานกับจิตใต้สำนึกกำลังถกเถียงกัน เธอไม่ได้เป็นอะไรกับโจ สิ่งที่ทุกคนเห็นมันเป็นแค่เรื่องที่เธอมโนขึ้นมาเอง แล้วซันซานก็เห็นภาพจิตใต้สำนึกของเธอพลัดตกตึกไปโดยที่เธอช่วยไว้ไม่ทัน และในความเคว้งคว้างนั้นโจก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อซันซานตื่นขึ้นมาจากการสะกดจิต ไม่ว่าจะเพราะอะไรเธอก็สรุปได้แล้วว่าตัวเองป่วย พระเอกเห็นแบบนั้นก็ยังไม่รีบร้อน เรื่องราวบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลา หลังจากนางเอกได้คุยกับโจเธอก็มาสรุปเป็นบทความถึงติ่งทั้งหลาย ที่ตามติดชีวิตไอดอลจะลืมความเป็นจริงและชีวิตของตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นความเจ็บปวด แล้วนางเอกก็นึกถึงท่าทางของโจที่ดูมีพิรุธ หรือเรื่องจริงมันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็น นางเอกคิดโทรหาพระเอกแต่พอนึกได้ว่าโดนบล็อกเบอร์ก็โทรไปปรึกษาเพื่อนของพระเอกแทน เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเอกเข้ามาหาเพื่อนที่ห้อง พอรู้ว่าเป็นนางเอกเขาก็รีบตัดสายทิ้งทันที ที่พระเอกเข้ามาหาเพื่อนก็เพราะอยากจะคุยเรื่องของซานซาน แต่พอรู้ว่าเนกตามเรื่องของโจอยู่พระเอกก็คิดหนักลังเลที่จะโทรหาเธอ ถ้าเนกที่ติดต่อซานซานไม่ได้ก็ต้องคิดหาทางอื่น พอเหยียนลั่วเพื่อนของเนกกลับเข้ามาและบ่นที่ถึงตอนนี้ก็ยังหาบ้านใหม่ไม่ได้สักที นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เกิดไอเดีย เธอรีบลากเพื่อนไปที่ที่หนึ่งทันที แล้วเหยียนลั่วก็ไม่ผิดหวัง เธอได้บ้านใหม่ที่นี่ ในราคาและสภาพแวดล้อมที่ถูกใจ ในระหว่างนั้นเองเนกก็ได้รับโทรศัพท์เรียกเธอออกไปด้านนอก จังหวะที่เนกกำลังหาตึกที่ต้องการเธอก็มาชนกับพระเอกเข้า ที่จริงมันเป็นแผนของนางเอกที่ตั้งใจให้มันบังเอิญ พระเอกเองก็รู้แค่อยากลองเล่นกับเธอดูหน่อย ไม่นานนักพระเอกก็มานั่งที่ร้านอาหารกับนางเอกและเพื่อน เขาเดาได้ว่าที่เธอทำก็คงมีเรื่องมาขอร้องเขา แล้วมันก็ถูกต้อง นางเอกรีบย้ายไปนั่งข้างพระเอกเพื่อเอาข้อมูลและหลักฐาน ระหว่างซันซานและโจที่เธอข้องใจมาให้เขาดู โดยไม่รู้ว่าตัวเธอใกล้ชิดกับพระเอกเหลือเกิน แล้วภาพที่ทั้งสองคนนั่งชิดจนหัวแทบจะติดกัน ก็ทำให้เยลโล่อดไม่ได้ที่จะวาดภาพนั้นไว้ จากคลิปที่นางเอกเอามาทำให้พระเอกสงสัยว่าทำไมซันซานถึงไม่ไปที่พักใหม่ของโจเอง และเขาก็ทำให้นางเอกฉุกใจคิดว่าการที่เชื่อในสิ่งที่รู้เพียงด้านเดียวทำให้มองพลาดความจริงไปอย่างน่าเสียดาย เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ แต่กว่านางเอกจะรู้ตัวว่ามีเพื่อนมาด้วย เหยียนลั่วก็เมาหลับไปแล้ว ว่าแล้วพระเอกกับนางเอกก็ต้องช่วยกันพาเหยียนลั่วกลับมาบ้าน แต่ระหว่างที่นางเอกเอาน้ำให้เพื่อนดื่ม อาการหลอนของเหยียนลั่วก็กลับมาอีก เธอทั้งผลักทั้งไล่ให้ทั้งคู่ออกจากห้องไปก่อนจะล็อกประตูไว้ แต่ที่พระเอกกับนางเอกออกมามันเป็นระเบียง นางเอกอายแทบจะแทรกแผ่นดินหนีที่ทำให้พระเอกต้องมาถูกขังไปกับเธอแบบนี้ หนักไปกว่านั้นโทรศัพท์ของทั้งสองคนก็ใช้ไม่ได้ คนหนึ่งแบตหมด อีกคนก็ไม่ได้เอาออกมา แอดมินของนางเอกพยายามติดต่อนางเอกเท่าไหร่ก็ไม่ติด งานก็ต้องเร่งส่ง แต่พอแอดมินเห็นไฟล์งานของนางเอกที่ทำเสร็จไว้แล้วก็ตัดสินใจกดส่งไปทันที นางเอกเองก็นึกถึงเรื่องนี้อยู่ เธอเอาแต่พูดถึงชื่อของแอดมินจนพระเอกต้องถามว่าเป็นใคร นางเอกถึงได้บอกว่าเป็นแอดมินของเธอเอง และเธอก็ไม่คิดจะส่งบทความบทนั้นแล้ว แต่แล้วอยู่ๆความง่วงก็เข้ามาครอบงำจนนางเอกพลอยหลับไปตรงนั้น ดีที่พระเอกคว้าตัวไว้ได้ทัน และคืนนั้นเธอกับเขาก็ต้องนอนพิงกันอยู่นอกระเบียงนั่นเอง ในค่ำคืนนั้นเมื่อบทความของนางเอกถูกปล่อยออกไปมันก็กลายเป็นระเบิดเวลา ซันซานที่เข้ามาเห็นคอมเมนต์ด่าเธอมากมายก็ร้องไห้อย่างหนัก เธอไม่ได้หลอกลวงใคร เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาพระเอกก็กลับไปแล้ว เธอรีบเข้าไปดูในบล็อกพอเห็น feedback บทความของเธอที่ลงไป นางเอกก็รีบโทรไปสั่งให้แอดมินลบออกทันที แล้วเธอก็เพิ่งรู้ว่าซันซานไปปรึกษาปัญหาทางจิตกับพระเอกด้วย และเพราะบทความของนางเอกทำให้มีแฟนคลับของโจตามมาหาเรื่องที่บ้านของซันซาน ซันซานเองก็หมดความอดทน เธอจะไปประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอไม่ได้บ้า แต่เพราะความรีบร้อนทำให้เธอพลาดตกบันไดลงไป ระหว่างที่พระเอกมาเยี่ยมแม่เพื่อนของเขาก็โทรมาบอกเรื่องที่ซันซานมาปรึกษาเขาถูกเปิดเผยแล้ว และตอนนี้ก็มีนักข่าวมากมายมารออยู่หน้าที่ทำงาน จังหวะนั้นเพื่อนพระเอกก็เห็นนางเอกมาที่ออฟฟิศ พอพระเอกรู้เขาก็ตัดสินใจกลับไปที่ทำงานทันที ระหว่างที่นางเอกกำลังสืบข้อมูลเพิ่มก็เกิดความชุลมุนขึ้น แล้วพระเอกก็ดึงตัวเธอออกมา เขาพาเธอมาที่ร้านกาแฟ พระเอกให้นางเอกจ่ายเงินค่ากาแฟคืนให้เขาผ่านวีแชท และเพราะแบบนี้ก็ทำให้เธอกับเขาได้ add เบอร์กันอีกครั้ง และมันก็เป็นวิธีที่เนียนจริงๆ พระเอกถามเรื่องบทความต้นเหตุของเรื่อง นางเอกยืนยันว่าไม่ใช่ฝีมือของเธอ ในเมื่อเธออยู่กับเขาทั้งคืน มันเป็นคำพูดที่ดูกำกวมชอบกล ปัญหาตอนนี้คือใครเป็นคนแชร์บทความนั่น รวมถึงเรื่องที่ซานซานมาปรึกษากับพระเอก พอเนกรู้ว่าซันซานได้รับบาดเจ็บก็คิดจะตามพระเอกไปด้วย แต่เขาไม่อยากให้เรื่องยิ่งยุ่งไปมากกว่านี้ จังหวะนั้นเองผู้จัดการของโจก็โทรหานางเอก ถามเรื่องที่เธอลบบทความนั้นทิ้งไป นางเอกได้โอกาสก็รีบขอนัดเข้าไปคุย พระเอกที่มาเยี่ยมซันซานที่โรงพยาบาลก็พยายามโน้มน้าวให้พ่อของซันซานยอมให้เขาได้รักษาอาการของซันซานอีกครั้ง ทางโจที่กำลังเดินทางไปทำงานก็ดูเคร่งเครียดเพราะข่าวนี้ดูจะแรงขึ้นเรื่อยๆ และคนที่ต้องแบกรับก็คือซันซาน และทุกอย่างก็คงเป็นฝีมือของผู้จัดการของเขานั่นเอง โจพยายามเลิกคิดตอนนี้เขาห่วงเรื่องงาน และหมาของเขาที่ฝากผู้จัดการเลี้ยง แต่หมาตัวนั้นอาจจะไม่อยู่แล้ว นางเอกเอาเรื่องคอมเมนต์ที่ตอนนี้ขุดคุยเรื่องซันซานกันอย่างสนุกปากมาให้ผู้จัดการดู และมันก็คงเป็นฝีมือ ไอ โอ ที่ผู้จัดการหามา รวมถึงเรื่องที่ทุกคนรู้ว่าซันซานไปปรึกษาปัญหาจิตใจกับพระเอกนั้นด้วย และมันก็ทำให้คนอื่นคิดว่าซันซานผิดปกติ วันนี้พระเอกมาที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าซันซานหายไป พอเนกรู้ก็ออกมาช่วยตามหา เธอกับพระเอกนัดกันไปที่บ้านเก่าของโจนักร้องดังนั่น แล้วระหว่างที่ตามหาอยู่พ่อของซันซานก็โทรมาส่งข่าวว่าเจอตัวลูกสาวแล้ว แล้วจังหวะที่พูดถึงชื่อซันซานหมาแถวนั้นก็เห่าขึ้นมาทุกครั้ง ทำให้พระเอกเริ่มเอะใจ ปรากฏว่ามันก็คือหมาที่ซันซานกับโจเคยเลี้ยงไว้ และหมาของพวกเขาก็ชื่อซันซานเยา พระเอกพากลับมาที่โรงพยาบาลด้วยซันซานดูจะคุ้นเคยกับมันมาก พระเอกถึงบอกเรื่องราวของซันซานกับโจที่อาจจะเป็นแฟนกันให้พ่อแม่ของเธอรู้ แต่ตอนนี้หลังจากที่ซันซานฟื้นขึ้นมา เธอก็ลืมเรื่องราวในอดีตไป มันอาจจะเป็นเรื่องดี แต่พระเอกกลัวว่าจะเป็นแค่การป้องกันตัวเอง ถึงได้ลืมเรื่องที่อยากลืม เมื่อเรื่องกลายเป็นแบบนี้พระเอกก็หมดหน้าที่ที่จะรักษาซันซานอีก แต่นางเอกยังไม่ถอดใจ เธอจะต้องสืบหาความจริง ระหว่างที่นางเอกเดินออกมาจากบริษัทของพระเอก เธอก็มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเข้า เขาคือประธานฟานที่เคยส่งเลขามาติดต่องานกับเธอ ว่าแล้วเขาก็ชวนนางเอกมานั่งคุย และประธานฟานก็คือคนที่หยิบปากกาให้นางเอกในวันที่ไปสัมภาษณ์โจวันนั้น ประธานฟานสนใจการเขียนบทความของเธอ ยิ่งตอนนี้เขาเห็นงานที่เนกเขียนเกี่ยวกับโจกำลังได้รับความนิยม นางเอกยอมรับว่าเธอเขียนบทความนั้นด้วยอคติ และเธอก็ลบมันไปแล้ว และหลังจากที่ลบบทความนั้นไปก็ทำให้ทางบริษัทของโจไม่รับการติดต่อจากนางเอกอีก แล้วอยู่ๆประธานฟานก็เสนอตัวที่จะช่วยทำให้นางเอกสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้คิดจะช่วยเธอ ประธานฟานได้แต่บอกว่าเขาชอบผลงานของนางเอก และคิดจะให้เธอมาร่วมงานด้วย เหตุผลที่ดูง่ายเกินไปมักจะแฝงอะไรที่น่ากลัวมากกว่านั้น แล้ววันหนึ่งซานซานก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ที่ฝันเห็นภาพเธอกับผู้ชายคนหนึ่งนั่งดูหนังด้วยกันในรถ เขายังจูบเธอด้วย แล้วยังเห็นภาพที่เธอกับผู้ชายคนนั้นแอบไปเที่ยวกัน รวมถึงที่เขาหอมแก้มเธอในตอนนั้น มันทำให้เธอมีความสุข แต่แล้วอยู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนจะขาดใจ มันเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้น และผู้ชายในฝันเป็นใครกัน หลังจากออกจากโรงพยาบาลซานซานก็ได้มาทำงานที่ร้านเครื่องดนตรี ดูภายนอกเธอก็เหมือนปกติ แต่ว่าตอนนี้เธอกลับลืมเรื่องราวของตัวเองในอดีตไป งานของซานซานในวันนี้คือการติดโปสเตอร์ศิลปินในร้าน แล้วภาพของโจก็ทำให้ซานซานรู้สึกคุ้นหน้าเขาอย่างบอกไม่ถูก ความที่เหยียนลั่วต้องไปทำงานต่างจังหวัดแต่อดเป็นห่วงนางเอกไม่ได้ เพราะตั้งแต่ลงบทความนั้นไปก็สร้างศัตรูขึ้นมามากมาย แล้วในเวลานั้นเองเนกก็ได้รับตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตของโจตามสัญญาของประธานฟางที่ให้ไว้ ที่งานแสดงก่อนขึ้นเวทีโจยังห่วงเรื่องหมาของเขาที่ผู้จัดการบอกว่ามันหายไป เขาก็ได้แต่เชื่อผู้จัดการที่บอกว่ากำลังตามหาอยู่ ไม่นานนะโจก็ขึ้นแสดงดนตรีมีผู้คนมากมายมารอชม รวมถึงซันซานที่มาที่นี่ด้วย เธอยืนฟังบทเพลงเหล่านั้นอย่างคุ้นเคย ส่วนอีกมุมหนึ่งของงานนายก็มากับเขาด้วย หลังจบการแสดงมีการเชิญผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีเพื่อใกล้ชิดกับศิลปิน หนึ่งในนั้นก็คือซันซาน ซันซานขึ้นไปบนเวทีด้วยความตื่นเต้น เป็นเพราะเธอสูญเสียความทรงจำทำให้เธอทำเหมือนไม่รู้จักกับโจที่ยืนอยู่บนนั้น แต่แฟนคลับคนอื่นต่างจำซันซานได้ เสียงตะโกนด่าทอดังขึ้นมาทันที นักข่าวตามเข้ามารุมล้อมซันซานไว้ นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบส่งข่าวไปให้พระเอกดู เขาก็รีบตามมาทันที แล้วจังหวะที่ซันซานหนีการรุมถามของนักข่าวอยู่ เธอก็เสียหลักร่วงหล่นเวทีไป นางเอกที่ยืนดูอยู่ก็รีบเอาตัวเข้าไปรับ แล้วก็กลายเป็นเธอที่ได้รับบาดเจ็บเสียเอง อี พี นี้สอนให้เรารู้ว่าเหรียญมีสองด้านอย่ามองเพียงด้านเดียว เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ